ดีครับพี่น้อง หากินเล่นสไตล์แจ็คกี้ ไปขโมยมะม่วงข้างบ้านกันครับพี่น้อง ได้แล้วนะครับพี่น้องบักม่วงสองหน่วย อันดับแรกเรามาล้างมะม่วงกันนะครับพี่น้อง
<laughs> No, no, no.
ตอนต่อมานะครับ ปอกเปลือกนะครับถ้าไม่ปอกมันจะไม่ออกนะครับ โอ้มีดไม่ได้เรื่องเลยนะครับ พี่น้องกระดอผมยังคมกว่าเยอะเลยล้างข้างนอกเสร็จแล้ว อย่าลืมล้างข้างในนะครับ พี่น้องใครเป็นน้องมือสัตว์ What the fuck? ขาวๆเลยพี่น้องใครเป็นน้องมือสัตว์มาจัดมะม่วงใส่จานดีกว่าพี่น้องแหมแผ่นบางเหมือนใจคนเลย กูก็งงกับตัวเองเหมือนกันมาเล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพี่น้องชอบจังเลยหาเรื่องติดคุกติดตารางนะกูเนี่ยก่อนอื่นเรามารู้จักวัตถุดิบในการทำเครื่องจิ้มกันดีกว่านะผมมีแต่รสดีเพียวๆเลยพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องที่เราขาดไม่ได้ในเครื่องจิ้มนะครับผม เกลือไงพี่น้อง ถ้าพร้อมแล้วก็ทิมหน้ามึงได้ไปสัตว์ ที่แตก
สำหรับใครที่รับชมจนจบ ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับที่ดูจนจบ โอเคนะ อันนี้ผมอัดคลิปใส่ที่หลังนะ อัดใส่ในโทรศัพท์เอา ก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ติดตามแชร์ให้ด้วยนะครับ จะขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ Yeah.